48 จังหวัดรับฝนวันนี้ ติดตามเส้นทางพายุ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน 2565 ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่อง อีกทั้งจะมีฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น อีกทั้งการเฝ้าติดตามโมเดลในระยะไกล แอดมินและทีมงานตรวจพบสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าอาจมีการพัฒนาตัวเป็นพายุได้ ซึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดและในช่วงเวลาใด โดยในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยซึ่งเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณสปป.ลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ในบริเวณ 48 จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางน่านตากอุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬนครพนมกาฬสินธุ์อุดรธานีร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยในบริเวณภาคกลางและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง รองลงมาคือในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองน้อยที่สุด อยู่ที่40%ของพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีลักษณะอากาศเป็นเช่นนี้ ไปจนถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2565 โดยตามโมเดลของ GFS และ ECMWF ในช่วงวันที่ 28 มิถุนายนนี้ จะเห็นได้ว่า ทั้งสองโมเดลให้มีการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ จากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ซึ่งการเกิดพายุลูกนี้คาดว่าจะเป็นผลดีต่อบริเวณประเทศไทย เนื่องจากจะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้น จากการดึงดูดเอาความชื้นมาจากบริเวณฝั่งอันดามัน จึงทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักกันอย่างต่อเนื่องแบบยาวๆ สอดคล้องกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งคาดหมายเอาไว้ว่าในช่วงวันที่ 29-30 มิถุนายน 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนบนของประเทศเมียนมา สปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แต่ส่วนเส้นทางของพายุนั้นคาดว่าการเคลื่อนตัวของพายุนี้จะไม่มีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าหาประเทศไทย เนื่องจากคาดว่าจะเคลื่อนตัวตามร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านอยู่ในบริเวณประเทศจีนตอนล่าง และประเทศเวียดนามตอนบน จึงคาดว่าพายุจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศจีนตอนล่าง และจะส่งผลกระทบทางอ้อม ส่งผลดึงดูดทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยมากยิ่งขึ้น จึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่เนื่องจากระยะเวลาของโมเดลยังอีกยาวไกล อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งจากที่เราได้ดูโมเดลสภาพอากาศ หลายพื้นที่อาจเสี่ยงต่อฝนตกหนักและลมกระโชกแรงขึ้นได้ ขอให้ทุกท่านเฝ้าระวัง พร้อมทั้งเตรียมตัวรับมือเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ จากสภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่น และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ